นิทานบำเพ็ญบุญ100เรื่อง เรื่องที่59 โตเทยยพราหมณ์ ผลแห่งความตระหนี่ เกิดเป็นสุนัข โตเทยะ ตระหนี่มาก และสอนให้ลูกตระหนี่ตาม ตายแล้วเกิดเป็นสุนัขในบ้านตนเอง พระพุทธเจ้าเสด็จไปคุยกับลูกสุนัข โตเทยยพราหมณ์ เป็นปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล อาศัยอยู่ในหมู่บ้านตุทิคาม นอกกรุงสาวัตถี เขามีทรัพย์มากถึง 87 โกฏ ซึ่งตกทอดต่อมาจากคนหลายรุ่น เมื่อถึงรุ่นของเขา พราหมณ์ก็คิดว่าคนรุ่นปู่ย่าสั่งสมทรัพย์ไว้มากขนาดนี้ ถึงรุ่นเรา รุ่นเราก็ต้องทำให้มันเพิ่มพูนยิ่งขึ้น เขาจึงยึดคติในการครองเรือนให้มั่นคงมั่งคั่งว่า บัณฑิตเห็นความสิ้นไปของยาหยอดตา การสะสมรังของตัวปลวก และการรวบรวมน้ำหวานของพวกผึ้ง ทรัพย์ก็มีแต่ความเพิ่มพูน คติประจำใจดังกล่าวทำให้พราหมณ์กลายเป็นคนตระหนี่มาก ไม่เคยให้อะไรอะไรแก่ใครๆ แม้ว่าบ้านจะอยู่ใกล้ๆกับพระวิหารเชตวัน แต่เขาก็ไม่เคยคิดจะให้อะไรแก่พวกภิกษุ ไม่เคยคิดจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เขามักจะเรียกพระพุทธเจ้าให้คนในเรือนฟัง ด้วยคำว่า โพโพ แปลว่า คุณ คุณ คือไม่เรียกว่าเป็นสมณะ เพราะกลัวว่าถ้าให้แก่ภิกษุแล้วก็ต้องให้บ่อยๆ ถ้าเข้าไปในพระวิหารก็อาจถูกขออะไรๆ เขาจึงไม่เคยถวายอะไร แม้แต่ยาคูกระบวยหนึ่ง หรือข้าวสักทัพพีหนึ่งก็ไม่คิดจะให้ ทั้งยังสอนบุตรชายคือสุภมานพและคนในเรือนให้เป็นคนตระหนี่ด้วย ด้วยความโลภในทรัพย์สินนั้น โตเทยพราหมณ์ตายแล้วเกิดในครรภ์แม่สุนัขในเรือนตน เมื่อคลอดออกมาแล้ว เป็นสุนัขที่น่ารัก ซึ่งสุภมานพรักมาก ให้กินอาหารดีๆ เหมือนที่ตนเองบริโภค จัดที่ให้นอนอย่างดีบนเรือน สุนัขนั้นเจริญเติบโตขึ้นตามลำดับ จนใกล้รุ่งวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงตรวจดูโลกด้วยพระพุทธญาณ ทรงเห็นสุนัขและสุภมานพปรากฏในข่ายพระญาณ ทรงดำริว่า โตเทยพราหมณ์ โลภและหวงแหนทรัพย์สิน ตายแล้วเกิดเป็นสุนัขอยู่ในบ้านตนเอง ถ้าเราไปที่เรือน สุนัขนั้นจะเห่าเรา เราจะบอกให้สุนัขรู้ว่า เรารู้ว่าสุนัขนั้นคือโตเทยพราหมณ์ สุนัขจะละอายหนีไปนอนหน้าเตาไฟ สุภมานพรู้ว่าเราไปที่เรือนของเขา และรู้ว่าเราพูดว่าสุนัขคืออดีตบิดาของเขา เขาก็จะมาหาเรา ฟังธรรมแล้วถึงพระรัตนตรัยเป็นอุบาสก ส่วนสุนัขจะตายแล้วเกิดในนรก เมื่ออรุณรุ่งสาง พระพุทธเจ้าเสด็จพระพุทธดำเนิน บิณฑบาตไปทางเรือนนั้น เมื่อทรงรู้ว่าสุภมานพออกจากบ้านไปทำธุระข้างนอก จึงเสด็จเข้าไปในบริเวณเรือน สุนัขตัวนั้นเห็นแล้วส่งเสียงเห่าวิ่งเข้ามาใกล้ๆ พระพุทธองค์ตรัสกับสุนัขว่า ท่านโตเทยะ ท่านชอบพูดดูหมิ่นเราว่าโพโพ บัดนี้ท่านมาเกิดเป็นสุนัข ยังเห่าไล่เรา เพราะหวงแหนทรัพย์ ท่านตายจากสุนัขแล้วจะเกิดในนรกนะ สุนัขได้ยินแล้วหยุดเห่า คอตก เกิดความอายว่า สมณโคดมรู้ว่าเราเป็นใคร จึงไปนอนหลับในกองขี้เถ้า หน้าเตาไฟในครัว พระศาสดาก็เสด็จกลับออกไป คนรับใช้เห็นสุนัขมานอนสกปรก ก็ร้อนใจว่าผู้เป็นนายจะตำหนิ พยายามจะเข้าไปอุ้มนำกลับไปบนเรือน สุนัขก็ไม่ยอมจะกัดคนที่เข้าใกล้ ลูกชายไม่เชื่อว่าพ่อจะเกิดเป็นสุนัข ไปเข้าเฝ้าเพราะความโกรธ พระพุทธเจ้าทรงแนะอุบายให้ลูกสุนัขบอกทรัพย์ที่เคยซ่อนไว้ สุภมานพกลับเข้ามาในบ้านมองหาสุนัขก็ไม่พบว่ามันอยู่ในที่ชอบนอน จึงเดินหาไปพบว่านอนอยู่ในกองขี้เถ้า เขาถามว่าใครอุ้มสุนัขของเราลงมาที่นี่ ตอบว่าไม่มีใครอุ้ม สุนัขลงมานอนเอง แล้วเล่าเรื่องที่พระพุทธเจ้าเสด็จเข้ามาคุยกับสุนัขว่า สุนัขก็คือโตเทยพราหมณ์ อีกไม่กี่วันก็จะตายแล้วไปเกิดในนรก สุภมานพฟังแล้วโกรธมาก กล่าวว่าพ่อของเราไปเกิดในพรหมโลกแล้ว สุนัขนี้ไม่ใช่โตเทยพราหมณ์แน่นอน สมณโคดมพูดพล่อยๆ พูดได้อย่างไรว่า สุนัขคือพ่อของเรา เราจะไปหาสมณโคดม ให้ยอมรับว่าพูดพล่อยๆ เขาจึงไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในพระวิหารเชตวัน ทูลถามว่า ได้ทรงพูดกับสุนัขอย่างนั้นจริงหรือ พระศาสดาตรัสตอบว่า เราพูดอย่างนั้นจริง เขาก็ยังไม่เชื่อว่าสุนัขคืออดีตบิดา พระพุทธองค์ตรัสถามว่า มีทรัพย์ที่ท่านอยากได้ แต่ยังไม่รู้ว่าบิดาซ่อนไว้ที่ใดบ้างไหม ตอบว่ามีอยู่ คือพวงมาลัยทองคำมูลค่า 100,000 เขียงเท้าทองคำมูลค่า 100,000 ตุ่มทองคำมูลค่า 100,000 และกหาปณะอีก 100,000 ที่ข้าพระองค์ยังหาไม่พบ พระพุทธเจ้าทรงแนะว่า สุนัขตัวนั้นรู้ที่ซ่อน ท่านจงให้สุนัขกินข้าวปลายาต น้ำน้อย แล้วอุ้มนอนบนที่นอน เมื่อสุนัขหลับแล้วครู่หนึ่ง ท่านจงถามถึงที่ซ่อนทรัพย์ สุนัขจะบอกแก่ท่าน ท่านก็จงให้สุนัขนำทางไป ขุดพบทรัพย์แล้ว ท่านก็จะไม่สงสัยว่า สุนัขนั้นคือบิดาของท่าน สุภมานพฟังแล้วดีใจอย่างยิ่ง คิดว่าถ้าเป็นเรื่องจริง เราก็จะได้ทรัพย์สี่อย่างนั้น แต่ถ้าไม่เป็นความจริง เราก็จะประกาศว่าพระสมณโคดมพูดโกหก เขารีบกลับไปที่เรือน แล้วทำตามที่ทรงแนะนำให้ทำ สุนัขหลับได้ครู่หนึ่ง เขาก็ถามว่า พ่อ พ่อซ่อนพวงมาลัยทองคำไว้ที่ไหน สุนัขฟังแล้วรู้ว่า สุภมานพรู้แล้วว่าเราเป็นพ่อ จึงลุกขึ้นเห่า แล้วนำทางไปสู่ที่ฝังทรัพย์สี่อย่างนั้น ถึงแล้วใช้เท้าตะกุยดิน สุภมานพให้คนขุดตรงนั้น ก็พบทรัพย์ทั้งสี่แล้ว สุภมานพขุดพบทรัพย์ เกิดความเลื่อมใสพระพุทธเจ้า ผูกปัญหา14ข้อไปทูลถาม ได้รับคำตอบแล้ว แสดงตนเป็นอุบาสก เขานำทรัพย์กลับขึ้นเรือน แล้วนั่งรำพึงว่า พระสมณโคดม เป็นพระสัพพัญญูจริงๆ การตายแล้วเกิดเป็นอะไร ซึ่งลึกลับ ไม่มีใครรู้ ก็ทรงรู้ จิตเกิดความเลื่อมใส คิดอยากจะเข้าเฝ้า จึงรวบรวมปัญหาที่เขาอยากรู้คำตอบมาก 14 ข้อขึ้น แล้วไปเข้าเฝ้า ในพระวิหารเชตวันเป็นครั้งที่สอง ครั้นสนทนาปราศัยแล้ว เขากราบทูลปัญหาเหล่านั้น เช่น อะไรหนอ เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้หมู่มนุษย์ มีความเลว ความประณีต อายุสั้น อายุยืน มีโรคมาก และโรคน้อย ดังนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีต คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ เป็นคนเหี้ยมโหด มีมือเปื้อนเลือด หมกมุ่นในการฆ่า ไม่มีความเอ็นดูสัตว์ ตายแล้วเขาย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก หากไม่เกิดในอบาย มาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดในที่ใดๆก็ตาม ในภายหลังเขาจะเป็นผู้มีอายุสั้น ส่วนบางคนในโลกนี้ละการฆ่าสัตว์ เว้นขาดการฆ่า ตายแล้วย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ ถ้าไม่เกิดในสุคติโลกสวรรค์ มาเกิดเป็นมนุษย์ เขาก็จะเป็นผู้มีอายุยืน คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติ เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือบ้าง ก้อนดินบ้าง ท่อนไม้ หรือสัตราบ้าง ตายแล้วย่อมเข้าถึงอบาย ถ้าไม่เข้าถึงอบาย มาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดในที่ใดก็ตาม ในภายหลังเขาก็จะเป็นผู้มีโรคมาก ส่วนคนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ตายแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้าไม่เกิดในสวรรค์ มาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดในที่ใดๆก็ตาม ในภายหลังเขาจะเป็นผู้มีโรคน้อย ดังนี้เป็นต้น จบพระธรรมเทศนา สุภมานพ ทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนา และประกาศตนเป็นอุบาสก ถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต ทำแต่อกุศลย่อมไปนรก กายทุจริตัง กัตตวา วจีทุจริตานิจะ มโนทุจริตัง กัตตวา ยัญจันยัง โทสะสันหิติ อกัตตวา กุสลัง กัมมัง กัตตวานากุสลัง พหุง กายัสสะ เพทา ทุปปัญโย นิรยังโส อุปัชชติ บุคคลผู้มีปัญญาทราม ทำกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต และอกุศลกรรมอื่นๆ ซึ่งประกอบด้วยโทษไว้ตลอด ไม่ทำกุศลกรรมไว้เลย ทำแต่อกุศลไว้มากมาย หลังจากตายแล้ว ย่อมไปเกิดในนรก รวบรวมจากพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา